ไปต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะขอร้องเพลงนี้ก่อนเลย
อ่า
Happy birthday to you
เอ้
Happy birthday to you Happy birthday น้องอาโปค่ะกลายเป็นเทรนด์ที่โด่งดังมากๆและก็ต้องบอกเลยนะ
ย ใช่ ใช่ เออ
เอานี้ออกไปนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องอาโปเนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกเรียบร้อยแล้ว
มาก จริงเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราเริ่มจะรู้จักอย่างน้องอาโปจากช่องสาม
ค่ะ ค่ะ
เป็นนักแสดงช่องสามเนาะแล้วก็เล่นละครมาตั้งแต่อุ้ยสุดแค้นแสนรักไหม
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โด่งดังเนาะเล่นเป็นลูกแล้วทีนี้ก็คือหลังจากนั้นก็มีละครมาเรื่อยๆจนน้องอ่ะพลิกผันมาเล่นวายเฮ้ยทำไมน้องดังขนาดนี้
ค่ะ ดัง
แล้วก็ดังโกอินเตอร์แล้วก็แบบว่าล่าสุดอะอย่างที่บอกน้องเล็กซี่เราเคยได้ดูแมนสรวงล่าสุดภาพยนตร์ที่น้องเล่นก็คือว่าเฮ้ยพัฒนาการฝีมือน้องอะเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ ใช
แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเออน้องเจริญเติบโตนะคะมันเหมือนต้นไม้ที่แบบว่ากิ่งก้านสาขาแข็งแรงแล้วอะแล้วจนแบบว่าหุยเขาจัดงานวันเกิดแต่ละปีทำไมแฟนคลับ
่
FC เขารักขนาดนั้นน่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่น้องจะไปโด่งดังเงี้ยนะคุณผู้ชมก็คือคนรักน้องเยอะอยู่แล้ว
เออ ใช่ เยอะมาก
ฐานแฟนคลับในไทยเยอะอยู่แล้วและในไทยอย่างที่บอกค่ะซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยนั่นก็คือความน่ารักแบบนี้แหละมันคืออัตลักษณ์มันคือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยไปที่ไหนคนก็รู้ว่า
ค่ะ
you คือ Thailand you คือคนไทย
ไม่ แล้วเราอ่ะเคยคุยกับช่างแต่งหน้าทำผมอ่ะที่ทำละครภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงเนี่ยเขาบอกว่าน้องอาโปเป็นคนน่ารักนะเขาจะแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้าง
ค่ะ ไง ค่ะ
คือพี่โอเคไหมพี่อะไรยังไงเพราะว่าเขาดังระดับอินเตอร์แล้วว่าน้องอาโปไม่เรื่องมากเลย
อืม ใช่ ใช่
คือช่างแต่งหน้าทำผมมาชมกับเราโดยตรงเลยว่าอาโปเป็นยังไงอ่ะก็เป็นแบบนั้นพี่จุ๊บแจงเพราะว่าตอนเขาอยู่ช่องสามเป็นยังไงแต่ตอนนี้น้องดังระดับแบบโอ้โห
อื ม
คือระดับอินเตอร์แล้วอะคือทั่วโลกให้การยอมรับอะน้องยังแบบว่าแคร์ความรู้สึกอะ
อืม ค่ะ อืม
เราก็แค่เป็นแบบฟันเฟืองเล็กๆเนาะเป็นช่างแต่งหน้าทำผมแต่เขาจะแคร์ว่าพี่เหนื่อยไหมพี่เป็นยังไงบ้างโอเคไหมเขาแบบใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง
อ๋อ ซุปเปอร์สตาร์เป็นแบบนี้
อันนี้ เป็นเสน่ห์ของเขาจริงๆนะคะอันนี้ขอชมนะขอชมผ่านรายการของเราเลยกับสำหรับอาโปนะจริงๆจริงๆ
อืม ค่ะ นี่ exclusive นะคุณผู้ชมวันนี้เจาะลึกจริงๆนะ
exclusive จริงๆจริงๆค่ะ
จากช่างแต่งหน้าเลย
ใช่ช่างแต่งหน้าของผมเล่าให้ฟังเองเลยใช
นะฮะ คือเอาจากมุมจากแฟนคลับบ้างคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้ว
่
2566 เนี่ยเขามีการเซอร์ไพรส์เรื่องของงานวันเกิดของน้องอาโป
ค่ะ อ่า
นั่นก็คือฮามากๆเพราะอะไรรู้ไหมเขามีการบวกลบคูณหารนะว่าน้องเนี่ยได้ของขวัญจากแฟนคลับหรือคนที่รักเนี่ยมูลค่ากว่า50 ล้านบาท
จริง
นี่ยังไม่รวมกับรถหรูนะ
ใช่
เท่าไหร่แม่รวมทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเล็กซี่ว่าน่าจะประมาณ 60-70 ล้านน่าจะได้นะ
ใช่ น่าจะได้น่าจะได้
ปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จัดงานวันเกิดกันไปเมื่อวันที่
ค่ะ
18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะมูลค่าเนี่ยมันประเมินไม่ได้ละ
ค่ะ โอ้
มันประเมินไม่ได้ละเพราะตัวเลขมันล้นไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
หลักหน่วย7หลักคือหลักล้านใช่ไหม 8หลักคือ10ล้านใช่ไหมนะคะ8หลักเสร็จแล้วไปอะไรต่อ9หลัก
ใช่ ใช่ เก้าหลัก
มูลค่ากว่า9หลักค่ะคนรักอาโปเนี่ยของขวัญนี่คือมูลค่ามหาศาลมากนะคุณผู้ชมประเมินได้ว่าประมาณ9หลัก
ค่ะ เก้าหลักก็ไม่ต้องคิดหรอกเนาะเออ
เนาะ นะประมาณ 9 หลัก
อิจฉาตาร้อน
เสร็จหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอ้าวพี่เล็กซี่น้องอาโปเกิดวันไหนแน่18เนี่ยเขาจัดงานนะคะเพราะว่าวันที่24เนี่ยคือวันเกิดของน้องที่ผ่านมา
เออ ค่ะ ค่ะ อ่า
นะฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นน้องเนี่ยไปปรากฏตัวระดับโลกนะ
ใช่
ไปที่มิลาน
ค่ะ
คือประเทศอิตาลี
อิตาลี
นะซึ่งอิตาลีเนี่ยเขาก็จัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการซึ่งก็ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยนะฮะเขาก็ไปทำเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะ อ่า
นี่เนี่ย
ดูสิ
คนรักอาโปเยอะมากคุณผู้ชมดูนะ
อ่า
นี่คือจะมีคนไทยสักกี่คนกันที่จะมีโอกาสไปงานยิ่งใหญ่อย่างนี้
ค่ะ
นี่คืองานของเฟอร์รารี่นะโอ้โห
เออ ค่ะ
ยิ่งใหญ่อ่ะที่อิตาลีนี่คือเขาตะโกนเรียกอาโปอาโปนะ
อ่า
นี่คือการเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการค่ะคุณผู้ชมขาเรียกว่า หลายๆคนบอกว่าน้องเนี่ยขโมยซีน
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมแฟนคลับเนี่ยร้องเพลง
ค่ะ
Happy Birthday
นี่
ให้กับน้องในงานเลย
ค่ะ
และหนึ่งในนั้นค่ะนางแบบตัวท็อประดับโลกอย่างคุณนาโอมิแคมเบลค่ะก็โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับน้องอาโปด้วย
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเทรนด์นะติดเขาเรียกว่าติดเทรนด์ X และหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหนี่แหละคือสุดยอดคือซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยมีคนอวยพรเนี่ยโอ้โหอย่างต่ำๆนะคุณผู้ชมก็คือติดเทรนด์ใช่ไหม คนอวยพรต่ำๆเนี่ยเป็นแฮชแท็กหลายล้านเลย
โอ้ย
เนี่ยหลายล้านแฮชแท็กเลยนะและติดเทรนด์ระดับ worldwide ระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวันเกิดสำหรับ Happy Birthday ก้องโลกของน้อง
นี่ นี่คือแค่ต่างประเทศนะเดี๋ย่วกลับมาเมืองไทยอะคุณดูกลับมาเมืองไทยนี่ไม่รู้จะยังไง
ใช จริง
คือแบบว่ารอรุ้นนะเดี๋ยวเราจะทำข่าวมาให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวน้องกลับมานะคะตอนนี้ยังแบบว่าอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แต่ถ้าเกิดกลับมาเขาต้อง มีการจัดงานวันเกิดไม่รู้ว่าแฟนคลับเขาจะเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาจะมี meeting happy birthday อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวรอรุ้นรอรุ้นค่ะ
ค่ะ นี่ คือเมื่อกี้นี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแอบเข้าไปดูนะฮะว่าแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยนอกจากที่มิลานอิตาลีแล้วนะฮะเขาก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
Happy Birthday ในสถานที่ต่างๆด้วยนะ
โอ
ทั่วโลก้เลยไม่ว่าจะเป็นที่จีนไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะเขาก็จะมีการจัดงานแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์น้องอาโปทั่วทุกมุมโลก
โห ค่ะ เห็นไหมล่ะ
สิ
เฮ
นี่คือยิ่งใหญ่มากๆผู้ชายคนนี้นะคุณผู้ชมคือไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วเนี่ยบอกว่าโอ้โหเนี่ยงานจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากทั่วมุมโลกเนี่ยที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะที่
้ย ค่ะ ค่ะ มาก ค่ะ
จีนก็มีแล้วรวมไปถึงค่ะเขามีโปรเจกต์
จีนก็มีใช่
birthday เนี่ยบนชิงช้าสวรรค์ด้วย
โอ้โห โอ้โห
เยอะไหม
เยอะจริงนะคะ
อลังการอ่ะ
อ่ะรอดูรอดูเราก็อยากรุ้นนะคะแต่ว่ากลับมาเนี่ยเมืองไทยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอีกนักแสดงนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะเห็นไหมน้องเล็กซี่ใครว่าเล่นวายไม่ดัง
จริง ค่ะ อืม ค่ะ ดัง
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 ดังบางทีเล่นวายอ่ะดังกว่าเล่นชายหญิงอีกนะ
ใช่
ตอนเนี้ยคือแบบว่ากระแสแบบว่าวายตอนเนี้ยหรือว่ากระแสหญิงหญิงชายชายเนี่ยคือแบบสุดยอดจริง
ใช่ และชอบการให้น้องให้สัมภาษณ์กับสื่อนะเวลาสื่อถามว่าน้องเนี่ยเล่นซีรีส์วายความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมุมมองเรื่องความรักเป็นยังไง
เออ ค่ะ ค่ะ
น้องตอบดีมาก
อ่า
คือน้องเนี่ยคือเป็นคนหนึ่งที่เวลาให้สัมภาษณ์แล้วสื่อรักเพราะว่าน้องเนี่ยตอบแบบมุมมองและคนที่มีทัศนคติด้านบวกที่ดีมากๆอันนี้พูดแล้วจะหาว่าอวยนะคุณผู้ชมแต่น้องเนี่ยเป็นคนทัศนคติดีแบบนี้จริงๆน่ารักเนาะ
ค่ะ อื มนั่นนะคะยังไงก็ โอ้ยเห็นแล้วเราก็ยิ้มเนาะภูมิใจ
จะมีสักกี่คนที่ได้ไปแบบเนี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้นะคะ
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยนะคะเป็นอีกหนึ่งนะคะเมล็ดพันธุ์ดีค่ะ
อืม จริง
ที่แบบว่าไปเติบโตนะคะในต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกจริงๆนะคะได้การยอมรับจากแบบว่าโอ้ยนาโอมิอย่างเงี้ยนางแบบระดับโลก
อ๋อ
world class นะคะอุ้ยสุดยอดเราแบบว่าดีใจแทนแบบว่าคนไทยด้วยนะคะที่แบบมีน้องอาโปนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนาะ
ค่ะ นี่ ขอเรียกเลยนะคะอาโป
เออ
Superstar from Thailand
นี่ อ่า
แบบนี้ไปเลยดีกว่านะ